สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับ Saorad Channel เหมือนเดิม วันก่อนเราก็ได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญสิบบาททั้งสองพศ มารีวิวให้ได้รับชมกันนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง วันนี้ก็เช่นกันค่ะ เราจะนำเหรียญห้าบาทที่หน้าตาธรรมดา แต่ข้อมูลไม่ธรรมดาเลย รวมทั้งราคาด้วยนะคะ ถ้าทุกท่านอยากทราบว่าไม่ธรรมดายังไง กรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะคะ เรามารับชมข้อมูลเหรียญห้าบาทกันเลยค่ะ เหรียญห้าบาทโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิลเคลือบไส้ทองแดงราคาห้าบาท วงขอบนอกมีเฟืองหยาบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่มิลลิเมตร เรามาดูลวดลายของเหรียญด้านหน้ากันนะคะ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าค่ะ นี่คือรายละเอียดของด้านหน้านะคะ ต่อมาเราก็มาดูด้านหลังกัน ความพิเศษความสำคัญก็อยู่ที่ด้านหลังนี่แหละค่ะ ด้านหลังค่ะ กลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย และปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เบื้องล่างมีเลขบอกราคา ห้า บาท โดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างเลขปีพศกันนะคะ เหรียญห้าบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อเหรียญนะคะ ยอดการผลิตอยู่ที่ สามสิบหกล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพัน เหรียญนะคะ นี่ก็คือความแตกต่างและรายละเอียดของเหรียญห้าบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ เรามาดูเหรียญห้าบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กันบ้าง ว่าราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เหรียญห้าบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อเหรียญ ยอดการผลิตอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบล้าน เจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญค่ะ น้ำหนักของเหรียญทั้งสองอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมค่ะ การเปลี่ยนแปลงซื้อขายอยู่ที่ความพอใจของคนทั้งสองฝ่ายนะคะ ทุกท่านก็จะได้ทราบแล้วนะคะ ว่าเหรียญห้าบาททั้งสองเหรียญนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีข้อแตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ ราคาของมันอยู่ต่างกันอยู่ที่ ยี่สิบ บาทค่ะ สุดท้ายขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งสั่น ให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ